คงไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับว่า ไอ เอฟ เนี่ยเป็นสิ่งที่ฮอตฮิตในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่จะช่วยในการลดน้ำหนักในการควบคุมโรคต่างๆ หรือแม้กระทั่งการหวังว่าจะมีอายุที่ยืนยาวจากการทำ ไอ เอฟ และประสิทธิภาพในการออกกำลังกายที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้เราไปดูกันครับว่า หก วิธี ไอ เอฟ ทำอะไรได้บ้างครับ ตามผมไปครับ แต่ละคนก็ตีโจทย์ในการทำ ไอ เอฟ แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตของแต่ละคน เพื่อให้สามารถปฏิบัติได้โดยง่าย สอดคล้องกับการทำงานการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยครับ เราเริ่มต้นจากวิธีการ ไอ เอฟ ที่หนึ่งนะครับ เป็นวิธียอดฮิตก็คือ สิบหกแปด นะครับ สิบหก เป็นช่วงเวลาของการงดอาหารที่ให้พลังงานนะครับ แต่ว่าน้ำเครื่องดื่ม Energy Drink หรือว่าแม้กระทั่งกาแฟดำยังสามารถรับประทานได้นะครับและ แปด เนี่ยเป็นชั่วโมงของที่เราเรียกว่า eating window คือช่วงที่รับประทานได้นะครับ eating window เนี่ยบางคนก็รับประทานมื้อหนึ่ง สอง มื้อหรือ สาม มื้อนะครับ ก็วิธีนี้ง่ายมากครับ คล้ายๆกับการไม่กินอาหารหลังอาหารค่ำและแค่สกิปหรือไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเท่านั้นก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับคนที่เริ่มฝึกในการที่จะทำ ไอ เอฟ นะครับ มีคำแนะนำโดยทั่วไปนะครับว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากผู้หญิงลดน้ำหนักได้ค่อนข้างรวดเร็วแตกต่างจากผู้ชาย มีคำแนะนำนะฮะโดยทั่วๆไปนะครับ เขาบอกว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยทำฟาสแค่ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงก็น่าที่จะเพียงพอละนะครับ ในบางคนสายแข็งก็อาจอยากจะฟาสทั้งวัน สอง วัน อันนี้ผมในฐานะของคุณหมอก็แนะนำว่ามันอาจจะตึงเกินไป แล้วก็มันอาจจะได้ผลแค่ระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับ สำหรับวิธีการดังกล่าวนี้อาจจะยากสำหรับคนที่รับประทานอาหารเช้าเป็นนิสัยที่กินอาหารเช้ามาระยะยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆฝึกทีละนิดทีละหน่อย บางคนอาจจะเริ่มจาก สิบสอง สิบสอง ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือหยุดกินตั้งแต่ หกโมงเย็นแล้วก็มาเริ่มกิน หกโมงเช้าแล้วค่อยยืดระยะเวลาในการที่จะรับประทานอาหารเช้าไปเป็น สิบโมงหรือ สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ตึงเกินไปแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ในระหว่างการอดอาหารเนี่ยหลายๆคนเกิดความสงสัยนะครับ ถามทาง inbox หมอนัดมาเยอะแยะเลยนะครับ เวลาเราทำ fast fast ก็คือ fasting นะครับ แล้ว breakfast คืออาหารเช้าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นการ fast เนี่ยคุณก็แค่อด อาหารที่ให้พลังงาน แต่ว่าในประเทศไทยเรามีน้ำเปล่า เรามีกาแฟดำซึ่งพลังงานเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็มีเครื่องดื่ม energy drink นะครับ ซึ่งครับก็เป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ Coke Zero Pepsi Max พวกนี้ก็อยู่ในหมวดอาหารของการทำ fasting ได้ เพราะมันไม่ได้ให้พลังงาน สำหรับในช่วงของ eating window นะครับ แนะนำให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งคุณหมอนัทแนะนำนะครับว่าถ้าในช่วงที่คุณรับประทานกิน junk food นะครับ อาหารที่เป็นพวก western diet นะครับ อาหารที่ให้พลังงานสูง อาหารแบบนี้นะครับ ก็ไม่แนะนำ เพราะว่าจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ค่อนข้างช้า เพราะว่าอย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณจะพยายามทำด้วยวิธีการทำ ไอ เอฟ การควบคุมพลังงานที่กินในช่วง eating window ก็มีความสำคัญนะครับ หากท่านทานอาหารแบบ low carb หรือ ketogenic diet ในช่วงเวลานี้ ก็อาจจะเป็นอีก trick หนึ่งที่ช่วยที่ทำให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะอย่าลืมว่าคุณก็จะเกิดกระบวนการใน ketosis ในช่วง eating window เช่นเดียวกันนะครับ วิธีที่สองนะครับคือที่เราเรียกว่า ห้าต่อสอง นะครับหรือ intermittent fasting แบบการกำหนดช่วงเวลาแค่ สอง วันต่อสัปดาห์นะครับ วิธีการแบบนี้คือ ห้า วันแรกเนี่ยเป็น ห้า วันซึ่งรับประทานอาหารตามปกติใช้ชีวิตปกติเลยครับแต่ สอง วันใน หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งคุณอาจจะทำในวันที่ สอง ของสัปดาห์ หรือวันที่ ห้า ของสัปดาห์ เช่นทำในวันอังคาร แล้วก็วันศุกร์หรือวันเสาร์อย่างนี้นะครับส่วนในวันที่คุณทำ ไอ เอฟ นั้นเนี่ยแค่ทานรับประทานอาหารที่แคลอรี่น้อยลง อย่างเช่นทั้งวันรับประทาน ห้าร้อย แคลอรี่ หรือ หกร้อย แคลอรี่ในผู้ชาย ยกตัวอย่างเช่น ข้าวไข่เจียวนะฮะเช้ากับเย็น อันนี้ก็จะได้ราวๆสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย หรืออาจจะเกินไปสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการในการทำ ไอ เอฟ แบบหนึ่งนะครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า ห้าต่อสอง เนี่ยเป็นวิธีการแนะนำของกูรูนะครับ ยังไม่สามารถจะมีงานวิจัยที่ระบุชัดเจนลงลึกไปจนถึงวิธีการ ห้าต่อสอง เพราะว่าใน ห้าต่อสอง เองก็ยังมีวิธีการ practice ในเรื่องของวันหรือเวลาต่างๆนะครับ ดังนั้นประโยชน์ที่แท้จริงของมันอาจจะไม่ได้มีแตกต่างจากวิธีการทำ ไอ เอฟ แบบอื่นๆนะครับ วิธีที่สามนะครับคือวิธีที่เราเรียกว่า อดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คุณหมอนัทและกูรูต่างๆแนะนำให้อดอาหารใน สัปดาห์หนึ่งทำแค่ สอง วันก่อนนะครับ คือวันที่ สอง หรือวันที่ ห้า ของสัปดาห์ คืออดยาวเลย ยกตัวอย่างเช่น คุณกินมื้อสุดท้ายวันจันทร์นะครับ แล้วอีกวันหนึ่งก็ยาวเลยวันอังคารจนถึง วันอังคารตอนค่ำเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีสายแข็งสำหรับคนที่อยากจะลองทำ fasting ยาวๆ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันทำค่อนข้างยาก แล้วก็มันอาจจะฝืนชีวิตของตัวคุณค่อนข้างมาก ถ้าเกิดในวันที่คุณอดอาหารนั้นคุณเลือกวันผิดนะครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ อดอาหารในวันที่ต้องทำงานต้องตั้งสมาธิสูงๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นปัญหา คุณหมอนัทเคยทำยาวๆนะครับ ก็ทรมานพอสมควร แต่ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเนี่ยคุณอาจจะรับประทานกาแฟดำนะครับ ดื่มกาแฟ ตลอดทั้งวันนะครับ หรือว่าโค้กซีโร่ หรือว่า Energy Drink ที่มันเป็นที่อยู่ในตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ ก็อาจจะช่วยคุณในการที่จะลูบท้องลดความหิว แต่ต้องอย่าลืมว่าวิธีนี้เมื่อมันตึงมากนักนะครับ มันก็อาจจะเกิดปัญหาในระยะยาวว่าอาจจะทำได้ไม่ตลอดนะครับ
คือการที่ สำหรับวิธีที่สี่ครับคือการอดอาหารที่เราเรียกว่า alternate day fasting คือถ้าดูจากตารางก็คือเป็นการอดอาหารคล้ายๆกับวันเว้นวันนะครับ ซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยในวันที่คุณอดอาหารคือ fasting วันเว้นวันเนี่ยวันนั้นคุณอาจจะกินประมาณ ห้าร้อย แคลอรี่เพื่อว่าไม่ตึงเกินไปหรือว่าไม่ได้แข็งเกินไปนะครับ ปัญหาของวิธีนี้สำคัญสำคัญก็คือว่า มันไม่ยั่งยืน เพราะว่าเนื่องจากว่ามันทำยาก แล้วก็มันมีความไม่สุขสบาย และหลายๆวันเนี่ยคุณจะต้องหิวแล้วก็นอนหลับอยู่แน่นอนนะครับ ดังนั้นก็เป็นวิธีซึ่งคุณหมอนัทก็คิดว่าทำได้ค่อนข้างยาก แต่ก็ลองดูนะครับ ไม่เสียหายอะไร
วิธีที่ ห้า คือ การถือศีลอดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบมาจากศาสนาคาทอลิกนะครับ แล้วก็มุสลิมที่มีการถือศีลอดนะครับ วิธีการนี้ก็ทำง่ายๆก็คือว่าในช่วงระหว่างวันท่านทานผลไม้ที่ไม่หวาน แล้วก็ทานผักใบในปริมาณมาก เรียกง่ายๆ คือกายคล้ายๆกับ vegetarian เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ในช่วงที่รับประทานรับประทานมื้อใหญ่แค่มื้อเดียว คือช่วงตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่ม มีช่วงเวลาในการรับประทานที่ที่แคบ นะครับ วิธีการแบบนี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า fast all day แล้วก็ feast at night คืออดอาหารระยะยาว แต่จริงๆก็ไม่ใช่เชิง fast เพราะว่าจริงๆก็ยังกินผลไม้แล้วก็ผัก ซึ่งให้พลังงานในหมวดของคาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพลังงานอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเยอะๆ เช่นเป็นโรคเบาหวาน หรือว่ามีโรคไต หรือมีโรคต่างๆ เช่นโรคทางชราอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมีความระมัดระวัง แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์ ซึ่งวิธีการแบบนี้แน่นอนนะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่เหมาะกับหลายๆคนนะครับ แต่ว่าในช่วงของ eating window ที่ทานใหญ่ๆเนี่ยแนะนำให้รับประทานอาหารแบบไม่แปรรูป ไม่ใช่เป็นไส้กรอก ไม่ใช่เป็นของไม่มีประโยชน์นะครับ ให้รับประทานอาหารที่ใกล้เคียงกับอาหารปกติ ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็คืออ่า ปลา หมู เป็ด ไก่ ทั่วๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็สอดคล้องกับวิธีการ รับประทานอาหารของคนไทยได้นะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายครับ คือวิธีการที่เราเรียกว่า skip meal หรือการงดมื้ออาหารไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่พวกเราทำกันอยู่แล้วเป็นปกติ อย่างเช่น ช่วงเวลาเที่ยงเรากินไม่ทันเราทำงานแล้วก็ skip meal อยู่แล้วนะครับ แต่วิธีการแบบนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็น สี่ สี่ สิบหก ก็คือกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ skip นะครับจนถึงเที่ยงนะครับ วิธีการแบบนี้เนี่ยจะลดน้ำหนักได้ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันก็เหมือนกับวิธีการที่คุณทำในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แก่นสำคัญของ ไอ เอฟ เนี่ยต้องบอกว่าคือการสร้างระเบียบวินัยในการรับประทาน ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักเกินส่วนใหญ่ของคนเราเกิดจากการที่คุณกินไม่หยุดหย่อนนะครับ กินอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อคุณสร้างระเบียบในการทาน อย่างเช่น หลังหกโมงเย็นหรือสองทุ่มคุณหยุดรับประทานนะครับ เมื่อทำไปในระยะยาวๆนะครับ คุณก็จะมีระเบียบวินัยในการทาน และเมื่อไม่ทานดึกน้ำหนักส่วนเกินที่ไม่จำเป็นมันก็ลดลงนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไอ เอฟ ไม่ได้เหมาะกับ ทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นว่าทุกคนทำ ไอ เอฟ แล้วบอกว่าฉันลดน้ำหนักได้ ฉันควบคุมร่างกายฉันดีขึ้น แล้วอีกคนหนึ่งจะต้องทำได้เหมือนกัน ไอ เอฟ เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในการที่จะควบคุมน้ำหนัก และผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าผู้ชายและผู้หญิงนะฮะได้ผลแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เพราะว่าความใจนิ่งของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยแตกต่างกัน ความอดทนแตกต่างกัน ปริมาณรับประทานอาหารแตกต่างกันนะครับ วิธีการ ไอ เอฟ ไม่ได้เหมาะกับคนที่รับประทานอาหารผิดปกติ เช่นมีปัญหา eating disorder เพราะอาจจะมีโอกาสที่จะ
ทำยาวเกินไปและส่งผลเสียต่อสุขภาพทำให้สุขภาพโทรมได้ นอกจากนี้เนี่ยไม่ควรที่จะกินจุบกินจิบหรือกินอาหารขยะในช่วงของ eating window เพราะ ถึงน้ำหนักคุณลงนะครับ แต่ในระยะยาวถ้ากินอาหารแบบนั้นก็ส่งผลต่อโรค เอ็น ซี ดี หรือเบาหวานไขมันความดันของคุณได้นะครับ ดังนั้นสุดท้ายนะครับ พลังงานที่ทานก็สำคัญ และอาหารที่มีประโยชน์คือหัวใจหลักของวิธีการนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ